ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ โอ้ my god อยู่ๆก็เดินเข้ามา ตีระนาด ก็คือถ้าวันไหนที่มุกมาเช้าเนี่ยก็จะมาเปิดห้องแบบนี้ทุกวัน ยกเว้นวันที่แบบว่ามีสอบหรือว่า <laughs> มาสายก็ขึ้นมาซ้อมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสอบอะไรเงี้ยก็จะแล้วแต่วันว่ามันความยากขนาดไหน ถ้ามันยากมากก็จะไปติวกับเพื่อนนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาซ้อมแต่ส่วนใหญ่อะมุกซ้อมทุกวัน เอ๊ะ หรือเปล่าใช่ แค่นี้เพื่อนรัก นั่งติวกันนะคะ แล้วเราจะไปขอพึ่งบุญบารมีของเพื่อนนะคะ โดยการที่เราจะเข้าไปนั่งติวด้วยไปแล้ว
ถ้าเราลดความดันแปลว่าตัวนี้จะลดลงตัวนี้จะเพิ่มขึ้น โอเคปะ
ถึงเวลาเรียนแล้วจ้า ไอ้เต้า ถึงเวลาเรียนแล้ว โอ้ยแดดแบบเมื่อวานแล้วจ้า
เดินช้า อะไร
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนของ nawamook
กับข้าวบ้านเพื่อนนะคะ อะไรหรอ บ้านเพื่อนค่ะไม่ใช่บ้านเรา อร่อยมากเลยค่ะทุกคนต้องมานะคะ
หาที่อะไรให้มาเรียน
มาสมัครแล้วก็มากิน
บ้านกูชินมากเพราะว่าขี้เกียจแกะ
เวิร์งนู้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอุบิเหตุขึ้นค่ะ
เมื่อเอากับข้าวถุงมาก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะทุกคน คืองงมากว่าเพื่อนรอใคร รอใครนะรอกูนี่เอง
โอ้โห
หนึ่งวันของการมาโรงเรียนมันจะวุ่นวายขนาดไหนกันเชียว กับเพื่อน
ตีก็ไม่โดนไม่ไหวไม่มีอะไรเลยของคุณถ้ามึงตีก็ได้
บ่ายโมงแล้วนะคะแล้วก็รอที่จะเรียนวิชาเคมีที่มันน่ารักมากเลย
ช็อกโกแลตไม่อร่อยช็อกโกแลตอร่อยช็อกโกแลตไม่อร่อย
อร่อยสุด ไม่ ไม่ ช็อกโกแลตอร่อยไหม ช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ
ช็อกโกแลตอร่อยที่สุดในโลก
ใช่ไหมใช่ไหมอร่อยที่สุดแล้วนะ
บอกว่าอยากอยู่ใน channel nawamook
เอ้ ยอ่ะ IG ปิ้ง ค่ะปิ้ง ปิ้ง คือโจทย์เขากำ ปังกูอันเนี้ยคือ อันนี้ คืออันเนี้ย ตัวกำหนดคืออันนี้ใช่ปะตัวกำหนดคืออันนี้แล้วเขาหารเสร็จแล้วทำไมอันนี้ลงแล้วอันนี้ขึ้นแล้วทำไมอันนี้ไม่ขึ้นเพราะว่ามันคือความอย่าง สภาพเพื่อนมารู้คะแนนสอบ อย่าไปตัดหน้ากูตลกนะ
ตัดหน้ากูตลกกูจะต่อยให้หมด
จริง สภาพแต่ละคนนะคะคือถ้าใหม่ตัวทานที่ครูทักก็จะได้19 my god ไม่น่าเลยโอ้ย
แล้วมันเติมเอง
คาบ8แล้วนะคะซึ่งครูไม่มาครูลาป่วยนั้นคือสวรรค์ของพวกเราทุกคนนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือพัฒนีเพื่อนรักของเราค่ะทุกคนก็รู้นะคะว่าเราเนี่ยรักกันมาก ไม่เชื่อเราจะขึ้นให้ดูว่าเรารักกันขนาดไหน
มึงตีกูก่อนนะตีเรื่องอะไร
สงครามในเรื่อง นะ อุ้ยอะไรกูติง มึงเอาติงมาตรงนี้ค่ะอยู่ พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย วิ่งเร็วมากมึงหากูได้แล้ว อะไรกันกับนี่คุณโม ไหนๆก็มาแล้วถ้าใครนะคะที่อยากกินช็อกโกแลตพายนะคะสั่งได้ที่ ปิ้งอันนี้ของเจ้าของนะคะปิ้งอันนี้ร้านปิ้ง
ไม่อร่อย
อ้าว
โอ้เสียตาเสีย
ไม่จริงค่ะทุกคน
ช็อกโกแลตแท้ด้วยนะคะกำลังจะมีเมนูใหม่แล้วเราก็จะเปิดขายออนไลน์ด้วย ค่ะอย่าลืมนะคะติดตามด้วยค่ะ
เย้
กูรู้ว่ามันจะกินแล้วขี้แตกนะอย่ากินปากเสีย
ทุกคนเพื่อนเราไปซ้อมเรานะ
แม่ค่ะกูพยายามสร้างคนที่ แม่มาตีกู คอนเทนต์ คอนเทนต์
เออ
เป็นคอนเทนต์นะคะแต่มันเจ็บจริงหน้าแดงเลย
ไป
แกรู้ว่าคอนเทนต์อยู่บนถนนก็วิ่งมาตีกูแล้วก็วิ่งหนีกูคอนเทนต์ แบบนี้ดูดิแอนตี้เข้าแล้วอ่ะนี่ขนาดผู้ติดตามยังไม่เยอะพวกแอนตี้เข้าแล้ว
บูลลี่ บูลลี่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  บ๊ายบาย เอากองคอไปใส่แบบนี้ค่ะ แล้วคุณใส่
ว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์ เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะ
สิงโตอะ
เออจอมหู
ไปสอบชีวะกันต่อเลย สอบเสร็จแล้วคือแบบจะบอกว่าอ่านมานะ แต่ก็คือบางข้อแม่งก็ลืมมาโคตรงงเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป vlog คลิปนี้ซึ่งมุกเนี่ยก็มีความเป็นแบบนี้กับเพื่อนนะคะเวลาที่อยู่ในโรงเรียนแต่ว่าถ้าอยู่บ้านก็จะเป็นอีกคนนึงหรือว่าไปเที่ยวก็จะเป็นอีกคนนึงแล้วแต่สถานที่สถานการณ์นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู vlog นี้วันนี้นะคะ ไปก่อนไปกินหมูกระทะ bye เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้nawamookด้วยนะคะ